เมื่อเงินเก็บบ่มีคาการเถื่อหลอกให้ไปเปลีป่ยนนักล่างเงื่อนหยวนจึงเกิดขึ้นในระยะที่ผ่านมา้าใครยดิติตตามข่าวสารภายในซอปปอเล่ายู่เป็นประจำหลายคนก็นจะเห็นและคุ้นเคยกับคำว่านักล่างเงิอนหยวนที่ปรากฏให้เห็นอยู่ตามสื่อสังคมออนไลน์กองสอปปอเล่ายู่เป็นประจำ พอในระยะที่ผ่านมาอยู่ตามสื่อสังคมออนไลน์ภายในซบปบปล่าจะมีบรรดาสาวเล่าที่ได้เข้าไปหากินกับแถวแก่จีนได้ออกมาเซิร์ส่วนหลอกห่อซสาวเล่าที่เป็นเพื่อนห่วมาาตอ์ูอยตามสื่อสังคมออนไลน์ด้วยการโพสภาพหรือคลิปวิดีโอโซ่งเงินหยวนเพื่อแสดงความหังหีงพร้อมกับขึ้นแคปซันวา่านักล่างเงินหยวน เป็นที่หู้กันดีว่าตลอดระยะเวลา2ปีที่ผ่านมาซอปปเล่าได้ประเสินกับบัญหาเศรษฐกิจการเงินอย่างหนักเพราะค่าเงินกีบเล่าตกต่ำสินค้าราคาแพงส่วนเงินไล่หับทีมีกรบผสมดุลกับไร้ใจที่นับวันจะเพิ่มสูงขึ้น ซึ่งปัญหาเราเนี่แมนได้ส่งผลกระทบต่อสังคมเราโดยรวมพอประชาสนเลราส่วนใหญ่แมนมีฐานะทุกจนหลายครอบครัวต้องได้ทิมบ้านทิมเมืองนี้ไปออกแฮงงานหาเงินอยู่ต่างประเทศเพื่อให้ได้เงินส่งกลับมาเลี้ยงครอบครัวที่ยังอาศัยอยู่ในแผ่นดินเ่าและหลายครอบครัวก็จําเป็นต้องได้ให้ลูกหลานออกจากโรงเรียนพอ,อมีเงินส่งเสียให้เรียนต่อ ดังกระท่วงศึกษาธิการและกีฬาของซอ,อปปอล่าไายงานว่าในสองปีที่ผ่านมามีนักเฮียนสันปฐมและสันมัทยมได้ป้ารยาการเฮียนร่วมประมาณ1 9 3 0 0 0คน เซิงในจนํานวนเนี่ยแม่งแยกเป็นนักเรียนสันปถมและมัธยมในศปี2005ปี2021ประมาณ92,000คนและในศปี2021หาปี2022มีนักเรียนสันปฐมและนักเรียนสันมัธยมได้ปาร,ราการเรียนร,ร่วมประมาณ1 1 0 0 0คน เมือ่อความทุกขยากบีบบังคับให้ลกูกหลานต้องออกจากโฮงเฮียนภากรัฐบาลเล่ากับวิธีทางแก้ไขลกูกหลานเล่าโดยเฉพาะเพหยิ่งที่ยังอาศัยอยู่ในซปปอนเล่าหลายคนจึงถือหลอกให้ไปเป็นนักล่างเงินหยวนอยู่ในเขตคุมข้องของจีนที่ตั้งยอยู่ในแผ่นดินเล่าเอง ดังในร้ยื่ที่ผ่านมาอยู่ตามสื่อสังคมออนไลน์ภายในสวปปอเล่าได้มีการเผยแพร่ภาพและเขิบวิดีโอสาวเล่าเด้กาคนจีนหรือเถาแก่จีนเดินทางไปตามเขตสนบุตรเพื่อไปซอกหาสาวเล้าอยู่ตามบ้านตามเมืองและตามแขวงต่างๆเพื่อหลอกลอก่อสักส่วนสาวเล้าที่เป็นเพื่อนควมามสารไปเป็นนักล่างเงินหยวนด้วยการไปเหตเวียกให้กับเถาแก่จีน หลายคนหลงเทอ่อ,อาวาโตเองได้กลายเป็นนักล่าแต่มะฮูตัวอีกเทอวววาโตเองได้กลายเป็นเหยื่อเงื่อนยวนของแถวแกจีนก็หา,าทางออกบอด้บางคนต้องทอนทุกต้องถือบีบบังคับหีขายตัวเฮดคอนเทนต์ไทยคิปวิดีโอเผยแร่อยู่ตามสื่อสังคมออนไลน์บางคนถือนํ่งไปขายต่อโดยเทียบหะฮูสตากรรม ต่อการประกฏการนักล่างเงินหยวนในสังคมเราในระหว่างวันที่8-10หาวันที่มกรปี2 0 2 4ที่ผ่านมาสื่อสังคมออนไลน์ในสซป,ปเ่เราได้พากาันเผยแพร่แกคลิปเถาแก่จีนสื่อสาวเล่าด้วยการสร้างน้ำหนักโดยมีการระบุวา่าสื่อสาวเล่าในราคา3แสนกีบต่อกิโลเซอรนีคลิปดังกล่าวเด็กสาวเล่าแมนมีอายุระหว่าง14-18ปีทวนัน จ่าปกฏการดังกล่าวคนเล่าหลายคนก็ได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นมีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงความบเหมาะสมบางคนบอกว่าเป็นการดูถูกและเหยียดยามศักศรีเมยิ่งเล่าบางคนบอกว่าเป็นการดูถูกความเป็นคนเสง่แตกต่างอย่างกับการสือขายสัตว์ดังผู้ใส้ติ๊กตอกเล่าทานหนึ่งได้ออกมาเหตุคิปวิดีโอพอเตือนสติบรรดาสาวเล่าอย่างมีอารมณ์ว่าดราม่าสาวเล่าก็ทอแกจีนซื้อขายกันกิโลหนึ่งสามเซนโบต่างเนี่ยคับสัตว ราคาซัมกฟานตัวหนึ่งหลังจากนั้นมีคลิปลุดค่อยสีบอกให้พวกเจ้าหู้เด้อนักล่าเงินหยวนทั้งหลายสาวสาวลาวทั้งหลายที่อยากได้เงินหยวนมันโมแมนคลิปลุดมันเป็นคลิปที่เขาตั้งเจตนาและเจ้ายินยอมให้เขาถ่ายเพราะหับเงินเขาไปแล้วเห็นอยู่ทั้งทู้ว่าเขาถือกล้องมาก็ยังยอมให้เขาถ่ายเขาเอาเจ้าไปถ่ายหนังเพื่อสร้างรายได้เนาะไปปล่อยลงอินเทอร์เน็ตเพื่อหาเงินและวันนี้ชีวาให้เดียงสาหู้ทั้งหู้ว่าเขาจับกล้องมาแล้วเนาะ เจ้าคิดเบิงสมองพวกเจ้าทั้งหลายคอยฟากเตือนนักล่าเงินหยวนเ้อะสั่งกิโลขายบ่ต่างกับสัตเนะซื้อขายกันคือสัต์เขากระส่งานเจ้อนบ่คือบ่ต่างกับสัดหรอกใส่งานคือสัเนะเขาอยากเอาอย่างมายัดกับยัดเขาอยากให้เจ้าเฮ็ดอย่างกระเฮ็ดอยากเอาไม้เขาหลามายัดก็ได้อยากเอาซากเขาเบื่อยัดกยาเขาเพราะเขาซื้อเจ้าแล้วเนาะเจ้ายอมขายสักสี่ความเป็นคนไปแล้วเนาะอย่ามาเฮยกห้องเขาบ่สนใจหรอกว่าเจ้าสีเฮยกห้องความเป็นคนจากเขาขอความเห็นใจนะ เขาเห็นเจ้าฮะนะในสายตาของเขาโบตังอ่งก็หมาตัวนึงเท่านั้นแหละจื่อไวเด้คันอยากลมคนจีนนะให้มันมาแต่งมาขอถูกต้องตามกฎหมายชือเอา ปัญหาการขามนุษย์ในซอปรอเล่านับวันจะมีเห็นอยู่ตามสื่อสังคมออนไลน์เพิ่มหลายขึ้นด้วยว่าซอปต์วรเล่ายังมีปัญหาซ่องว่างทางสังคมสูงบว่าจะเป็นปัญหาความทุกข์จนของปราชาชสนปัญหาการด้อยโอกาสในการเข้าถึงระบบการศึกษาของคนในศาสตร์ยังมีสูงส่วนพนักงานและการนําของภาครัฐบาลก็มีการคอลับสั้นสูงและมีอยู่ทุกระดับเสิงเราเนี่ยแม้เป็นสาเหตุต้นต่อที่ได้เกิดซ่องว่างเพื่ให้บรรดาในที่นได้เห็นโอกาสใส่เงินเข้า มาหลอกล่อดูดเอาผลประโยชน์ในชาติไปบรเวนแมนแต่การหลอกล่อคอนไปฆ่าม,มนุษย์อยู่ในเขตคุ้มครองพิเศษที่ตั้งอยู่ในแผ่นดินเล่าเองต่อการปัญหาการฆ่าม,มนุษย์ในเขตคุ้มครองพิเศษหรือเขตเรษฐกิจพิเศษในซปปรเราในวันที่11บมกราคมปี2 0 2พีที่ผ่านมาซื้อเกาหลีใต้รายงานว่ารัฐบาลเกาหลีใต้ได้ยกระดับเตือนภัยห้ามประทาชส่วนของตนเดินทางเข้าไปในเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมคำที่ตั้งอยู่ในซปปรเร้า ต่อกับข่าวนี้ซื่อเกาหลีใต่รายงานว่าเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมค่ำอยู่ในซปปลาวที่ได้ซื้อว่าเป็นเขตที่มีสื่อเสียงด้านการก่ออาชญากรรมมีการลอกล่อเหยื่อให้ไปเฮดเวียกผิดกฎหมายมีการบีบบังคับหเหยื่อก่ออาชญากรรมทางออนไลน์มีการบีบบังคับหเหยื่อฆ่าประเวณีซึ่งถ้าหากว่าเหยื่ยคอคนใดบอปฏบิบัติตามเขาเล่านั้นก็นจะถือกักขังและถือทุบตี ซื้อเกาหลีใต้รายงานอีกว่าสาเหตุที่รัฐบาลเกาหลีใต้ต้องอยู่ระดับเตือนภัยระชาส่วนของตนห้ามบใ้เดือนทางเข้าไปในเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมคําเกองซอปปอล่าวจากคั่เตือนระดับสมขึ้นมาเป็นคั่เตือนระดับสีซึ่งเป็นคั่เตือนที่อยู่ในระดับสูงแมนเป็นเพรานใยระยะที่ผ่านมามีภาษาส่วนเกาหลีใต้ยังได้หาผลกระทบจากการก่ออาชญากรรมในเขตดังกล่าวหลายครั้งถึิงเมนว่าก้านีในเดือนพฤศจิกตีพนเจ้าสาที่ผ่านมารัฐบาลเกาหลีใต้จะได้ออก ออกมาประกาศเตือนห้ามประซาส่วนของตนบให้เดือนทางเข้าไปนิเตดังเก่ากองสอบปป,อปอเล่าแล้วก็ตาม นอกจากประเทศเกาหลีใต้ที่ได้ออกมาเคลื่อนไหวต่อตา้านการก่ออาชญากรรมในเขตคุ้มคร้องพิเศษของซองปอปเลาอย่างเขตเรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมค่ำกอนหน้านีหลายประเทศก็ได้ขึ้นมาซีดำเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมค่ำของซอปปเลาเซ็นกันและล่าสุดในวันที่8ท่านว่าปี2 0 2 3ที่ผ่านมารัฐบาลอังกฤษก็ได้ประกาศความบาดบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวของกับเขตเรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมค่ำรวม14คนพรอมีส่วนเกี่ยวพันกับ,ก,บการฆ่าม,มนุษย์เสิงในจำนวน มแมนมิทานเจ้าเวยซึ่งเป็นประธานและเป็นเจ้าของเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมคัมที่ตั้งอยู่ในซอ,อปอลาวยังได้กระทำทั้งเมนว่าหลายประเทศจะขึ้นบัญซี่ดำออกมาตรการความบาดเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมคัมของซอ,อปอเลาพราะเป็นเขตที่มีการก่ออาชญากรรมมีการฆ่าม,มนุษย์และภาษาสุนเล่าเองกระตกเป็นเหยื่อการฆ่าม,มนุษย์่แตกต่างจากคนของประเทศอื่นที่ถือลอกเขามาอยู่ในเขตคุมข้องพิเศษเนี่ย แต่ภาครัฐบาลเล่าก็ยังเห็นหว่าเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมคำ่ำหรือเขตคุมข้องพิเศษของคนจีนได้นําเอาความเจริญนําเอาความสงบปลอดภัยเข้ามาสู่แผ่นดินเล่า ดังเห็นได้จากในวันที่หนึ่งตุลาปี2องพันที่ผ่านมาดรบัวคงน้มาวงเจ้าแขวงแขวงบ่อกแก้วในฐานะเป็นตัวแทนผู้ตัง้งนาเหกับพาครัฐบาลเล่าและเป็นตัวแทนเหกับกระทรวงป้องกันประเทศเล้าก็ได้จัดพิธีประดับเรียนไส้พิลาดอาดหารสั้นสองเหกับทานเจ้าเวในฐานะเป็นผู้ประกอบส่วนเขาในเวียดงานป้องกันศาสตร์ป้องกันความสงบหากสาเขตแดนหากสาความปลอดภัยแก้ไขปัญหาสิ่งเสพติดและอื่น ทั้งในเขตและนอกเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมค่ำให้กับซปปล่าในฐานะเป็นผู้ประกอบส่วนเขาในเวียกงานป้องกันาศาสต้องกันความสงบหักษาเขตแดนหักษาความปลอดภัยแก้ไขปัญหาสิ่งเสพติดและอื่นๆทั้งในเขตและนอกเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมค่ำให้กับซปปเล่า